สวัสดีค่ะ คุณดาคุณหลายๆเด้อ โทรศัพท์ธนากรมาแล้วเนี่ย เลยโทรหาธนากรเนาะ โทรศัพท์โตมาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อคุณดามาเป็นหมู่เป็นพวกป้าเดือน มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน ป้าเดือนเขียนคิ้วก่อน ป้าเดือนสิไปเฝ้าแม่ใหญ่บัดนี้ เฝ้าแม่ใหญ่ แต่ว่าก็สิขึ้นไลฟ์อีกอันหนึ่งไว้อยู่ดอก เพราะว่าอันนั้นน่ะบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ไว้จักหน่อย เดี๋ยวนายสิมาสิว่าบ่ไปเบิ่งแม่เขาอีก หาเสื้อกันยาวนุ่งกันเด้อพี่น้อง หาเสื้อกันยาวนุ่งจะเข้า อากาศหนาว อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ็บแอว ป้าเดือนน่ะเจ็บแอว เจ็บแอวมื้อนี้นะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย บ่ได้อยู่ได้เซาเทื่อใด เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย หนาว ใส่เสื้อหนาวไปก่อน ใส่เสื้อหนาว ใส่ถุงเท้าพร้อม หนาวแฮง หนาวขาหนาวแขน แต่ว่าใส่หนาก็บ่ได้ดอก ใส่หนาก็สิร้อนอีกละ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณดา ป้าเดือนก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะคุณดา ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวป้าเดือนสิลงไลฟ์ก่อนบัดนี้ ป้าเดือนสิเข้าไปเฝ้านายก่อน ขอบคุณหลายๆ คุณดา ลุงมิตร มาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ขอบคุณหลายๆ